ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ เขาคิดถึงอยากจะเจอเราไหมนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะคะ ดูเหมือนกับความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถึงบางคนก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางความห่างไกลก็ได้นะ บางทีอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มักจะใช้คำพูด หรือว่าเป็นการกระทำที่ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่มันผ่านความเจ็บปวดมามากๆเลยนะคะ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่เมื่อรักใครแล้ว คุณก็มุ่งมั่นเชื่อใจกับความสัมพันธ์นั้นนะ คุณเชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณของตัวเองอ่ะ แล้วก็บางทีคุณก็เป็นยายตัวดื้อมากๆเลยนะ อยู่ดีๆก็วันนี้ฉันอยากจะไฟฉันก็จะไฟนะ ไฟแล้วก็เจ็บเอง แล้วก็พังทลายเอง อารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงแปรปรวนนะ บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ได้ แต่ว่ามันยังไม่หลุดจากความสัมพันธ์นี้นะ มันก็ยังเครียดอยู่อะค่ะ ยังติด ยังมองไม่เห็นทางออกของความสัมพันธ์นี้ คุณแค่กำลังคิดว่าคุณจะทำยังไง ให้สถานการณ์นี้มันพลิก อืม งั้นมาดูกันว่าตอนเนี้ย ตัวคุณน่ะคิดรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นนะคะ คุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ที่สุดเลยนะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเดินหน้าถอยหลังมันชะงักแบบเนี้ยมานานพอสมควรแล้ว คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นแก่ตัวไปนะ ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่ชัดเจน มันเหมือนมันยังกักกักความสัมพันธ์กันอยู่อ่ะ คุณคิดจะตัดความสัมพันธ์นี้แล้วล่ะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัวคุณเองอ่ะ คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตและมีความสุขได้มากกว่านี้ ทำไมจะต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ คุณพยายามที่จะพูดแล้วนะ พยายามที่จะจัดการกับปัญหานี้แล้วนะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ฟังในตัวคุณว่าคุณต้องการอะไร และทางกลับกันคุณก็ไม่ได้ฟังเขาเหมือนเหมือนกันนะคะ คุณมีความคาดหวังอะ คุณคิดว่าคุณควรที่จะได้รับความรักที่ดีกว่านี้ น่าจะได้รับการดูแลหรือว่าเอาใจใส่ หรืออะไรก็ตามที่มันคู่ควรกับความรักของคุณนะคะ งั้นมาดูกันว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่มันผ่านมาเนิ่นนานน่ะ มันทำให้เขารู้แล้วว่าเออการที่มีคุณน่ะมันดีนะ แต่เขาอะจะต้องเป็นคนที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นคนที่อยากให้คุณมองเห็นว่าเขาเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าคนภายนอกมองเขาว่าเฮ้ยเขาดีอะค่ะ เขาเก่ง เขาเป็นคนค่อนข้างบ้างานนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะงกมากๆด้วยนะ เขาค่อนข้างที่จะเก็บงำความเป็นตัวเองไว้มากๆเลยอะ เพียงแค่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังต้องรอคอยอะ คุณและเขาน่าจะเหมือนกับยังต้องรอคอยเวลาแต่ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน ถามว่าเขารักคุณไหม อุ๊ยแน่นอน เขารักคุณแน่ๆนะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจ แต่ว่าบางครั้งอะ ตัวเขาเองอะเขารู้สึกว่ามันยังเอาแน่เอานอนในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ มันยังแปรปรวน มันยังขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ เขาอาจจะมองคุณว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนวัยทองหรือเปล่า ทำไมฮอร์โมนเธอแปรปรวนเช่นนี้ มีทั้งความขี้หึงบ้าง มีทั้งความแบบอยากจะเอาชนะบ้าง มีทั้งการแบบเป็นห่วงเป็นใย บางทีก็อยากจะฟัด อยากจะตะปบแบบน้องเหมียวตัวนี้นะคะ เลีย เลียมือเลียเล็บเลย คือมองแบบเหล่ๆแล้วอะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะสามารถที่จะเลือกอะไรต่างๆได้ แต่เขาแค่รอดูว่าคุณจะทำยังไง เพราะเขามองว่าคุณมีความเป็นห่วงเป็นใยในตัวเขาอยู่เสมออยู่แล้วอะค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้ว เขาอะเห็นคุณ เอ่อ เขาคิดถึงไหม เขาอยากจะมาเจอมาหาคุณไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ แต่เขาจะแสดงออกเป็นการกระทำ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆอะ แต่เป็นการกระทำมากกว่า จริงๆคือเขาคอยส่องคุณนะ โดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ แต่ตัวเขาเองอะ เขารู้สึกว่าบางเรื่องอะ เขาก็ไม่ได้ถูกใจนักหรอกกับสิ่งที่ทำ หรือบางครั้งสิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้ถูกใจคุณเช่นเดียวกันนะคะ นี่โดนขโมยเก้าอี้ที่ทำงานแล้ว อ่ะ มาดูกันว่าเขาอะรู้สึกว่าตัวคุณนะคะ เอ่อ เป็นคนสำคัญเหมือนเป็น เป็นคนสนิทอะ ในเชิงหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนเป็นฝูง หรืออีกรูปแบบหนึ่งคือ เอ่อ คุณก็สำคัญนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ชอบให้คุณน่ะไปพูดเรื่องเพื่อนของเขา หรือพฤติกรรมที่เขาไปกับเพื่อนเขาเช่นกัน เขามีความหงุดหงิดขัดอกขัดใจอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นอยากจะมาเจอ แต่ว่ารอก่อนนะ เขาก็มีชีวิตของเขาอะ อย่าไป ควบคุม อย่าไปแบบน้อยใจอะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ หรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็ตาม เขาอยากจะมาหาอยากจะมาเจอนะ แต่ว่ารอก่อน รอเวลาก่อน มันมีเรื่องให้เขาต้องเคลียร์ชีวิตอีกเยอะ ยังไงเขาก็รักคุณคนเดียว นี่สิ่งคือสิ่งที่เขาอยากจะบอก แล้วคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับตัวเขานะคะ ก็คือที่คิดวางแผนให้พูดคุยกันแบบเป็นแบบผู้ใหญ่ให้ชัดเจนน่ะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณอยากจะไปก็คือไปนะคะ ต้องเข้มแข็งต้องใช้สติต้องกล้าแกร่งและเป็นตัวของตัวเองนะ ยังไงก็ลองดูนะ ลองทำดูก่อนนะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยว กลับบ้านมาหมามารับสามตัว เอ๊ะ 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 ยังไง <chuckles> อืม โอ้โห ย้ายมานอนบ้านนี้เลยไหม มาเล่นกันริมริมถนนครับ หืม เอ้ย ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว อะไร ฮะ ยังไง ยังไงครับ หืม ออมสินว่ายังไง หืม อืม ครับ <laughs> มันห่างกันไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ ยังไง หืม หืม จุ๊บดิ หืม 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 <laughs> ใครอ้อนใคร หืม <laughs> พอแล้ว พอแล้วไหม อืม เดี๋ยวคนเขาอิจฉาเรานะ หืม เดี๋ยวคนเขาอิจฉาเรานะ อืม พอแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย